เครื่องหัตถกรรม ตัวนี้เพิ่นเอามาขายนี่ อ่า มันมีทั้งไม้พายและก็สาก หรือว่าเป็นรูปสัตว์ต่างๆนานา เป็นช้างบ่ เป็นพระพุทธรูปนี่หลาย เพิ่นขายอยู่ที่ตลาดชุมชน อยู่ถ้ำประฝาเนาะ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง มีเหล้า มียาทุกชนิดเพิ่นขายนี่ ตัวนี้ส่วน ตัวนี้แล้วสิเป็นอันน่ะเครื่องหัตถกรรม ฝีไม้ลายมือของคนลาวเราเองตัวนี้ งาม ผู้ใดมาลิ้นวัด เอ้อ วัดแล้วก็ถ้ำประฝา เพิ่นก็สิซื้อเป็นที่ระลึกติดไม้ติดมือไปนำ ตัวนี้หลาย งาม ล้วนแล้วแต่มีฝีมือคนลาวหมดนี่ งาม แม่ค้าเพิ่นก็ยืนท่าแขกมาซื้อยืนยืนอยู่นี่ <laughs> เด้ยิ้มอยู่นี่ <laughs> บ่มีแขกมา มื้อนี้แขกบ่หลายปานใด จักหน่อยเป็นประมาณสองสามโมงแขกก็สิมาหลายขึ้นนี่ มีแต่เครื่องอันน่ะเป็นยาเป็นหยังเด้
นี่เอาน้ำมันปลาไหลเผือก
นี่
ปลาไหลเผือกได้
อันอันนี้อันนี้อันนี้หยังยาย
อืมพวกปลาไหลเผือกแค่เบาหวาน
โอ้ โอ้โอ้
นี่แหละคนไทยก็เจ้าชอบเออจะซื้อ
โอ้ บ่แล้วเราสิเลาะๆเบิ่ง
หน่อยเลยนั่นในยาเดี๋ยว
อือ อ้าว ผู้ขายก็นอนอยู่ก็มีบาดนี่ อือ
นอน
อ่า ตัวนี้ละเป็นเครื่อง อ่า ฝีไม้ลายมือของคนลาวเราเองเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างคิด หัวคิดประดิษฐ์สร้างเองนี่เป็นดาบบ่เป็นอิหยังต่างๆนานาเป็นขันที่ว่าเอาไว้ไปใส่บาตรใส่หยังบ่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของคนลาวเราหมดนี่เด้เด้แม่นเบิดนี่ได้ได้มาแล้วก็ซื้อติดไม้ลายมือไปเอยาวเอเฮือนนี่ เป็นแขนบ่แขนน้อยแขนใหญ่มีครบหมดนี่ เอ เอาเอาให้เบิ่ง